วันนี้คุณยายพาทำห่อหมกเห็ดใส่ไข่ หอมน้ำปลาร้าเข้มข้นกินกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าข้าวเหนียวก็แซ่บมาก นำหอมแดง พริกแห้ง แล้วก็ตะไคร้ มาโขลกรวมกันให้ละเอียดค่ะ พอโขลกเครื่องแกงจนละเอียดดีแล้ว เราก็นำไข่ไก่ใส่ลงไปในเห็ดที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ ตามด้วยหมูสามชั้น น้ำปลาร้าตามชอบได้เลยนะคะ ใส่เครื่องแกงที่เราโขลกไว้ ใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ ใครจะใช้เป็นใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่ก็ได้เช่นกันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจากนั้นก็นำมาห่อใบตองเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากห่อใบตองก็ใส่ในถ้วยสแตนเลสถ้วยกระเบื้องหรือว่าถ้วยฟอยล์แล้วก็นำมานึ่งได้เช่นกันค่ะ เห็ดที่ใช้จะเป็นเห็ดเข็มทองหรือว่าเห็ดฟาง เห็ดนางฟ้าก็อร่อยเหมือนกันนะคะ นึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีห่อหมกของเราก็สุกแล้วค่ะ กลิ่นหอมหน้าตาน่ากินมาก เมนูนี้ข้าวหมดหม้อแน่นอนค่ะ ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ